ธรรมะก่อนนอน ผ่อนคลายจิตใจให้หลับสบายด้วยสติและปัญญา ก่อนที่เราจะหลับตาลงในแต่ละคืน นาทีทองช่วงที่เราเอนกายลงนอนแต่ยังไม่หลับใหล เป็นช่วงเวลาอันล้ำค่าที่น้อยคนนักจะตระหนักรู้ จิตของเราที่ติดอยู่กับความคิดมาทั้งวัน มักจะยังคิดนั่นคิดนี่ ปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆ จนบางครั้งก็ยากที่จะข่มตาให้หลับลงได้ ความคิดเหล่านี้เองที่ทำให้จิตใจของเราไปให้ความสำคัญกับมัน และเกิดอิทธิพลต่อเรา แต่เราสามารถเปลี่ยนช่วงเวลานี้ให้เป็นโอกาสแห่งการบ่มเพาะสติและปัญญา เพื่อการนอนหลับที่ผ่อนคลายและจิตใจที่สงบสุขได้ สติ เครื่องประคองใจให้พ้นทุกข์ สติเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำก่อนสิ่งอื่นใด หากสติอ่อนแอ เรามักจะโวยวาย ตีโพยตีพาย โทษผู้อื่น จนลืมจัดการตนเอง สติช่วยให้เรามองสิ่งต่างๆ ได้กว้างไกลขึ้น เมื่อมีอะไรมากระทบใจ เราจะไม่ติดอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นตรงนั้น ผู้ที่ฝึกและพัฒนาสติอยู่เสมอ จะสามารถละความหลง และทำให้จิตใจเป็นอิสระจากอารมณ์ทั้งปวงได้ สติคือความเพียรที่แท้จริง และเมื่อสติมีกำลังมาก ภพชาติก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ การมีสติกำกับลมหายใจเข้าออก ถือเป็นการแปลงลมหายใจให้เป็นบุญ และสามารถสร้างบุญกุศลได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะยืน เดิน นั่ง หรือนอน การฝึกจิตก่อนนอน ตามดูความคิดเพื่อความสงบ ในทุกค่ำคืนก่อนหลับตา ลองปรับวิธีการนอนใหม่ ให้เราตามดูจิต ตามดูความคิดไปเรื่อยๆ เราจะเห็นความเกิดดับของความคิด ว่ามันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ไม่นาน แล้วก็ดับไป ความคิดใหม่ก็เกิดขึ้นมาอีก เกิดดับซ้ำๆอย่างนี้ การทำเช่นนี้ทุกคืนจะช่วยให้จิตได้บริหารสติ มีกำลังสติเพิ่มขึ้นเอง และเราจะหลับไปเอง เมื่อสติมั่นคง สมาธิจะเกิดขึ้นในขณะที่เราหลับ จิตจะสว่างแจ้งใส และอาจพิจารณาธรรมต่อไปได้เอง ปัญหาหรือเรื่องขัดข้องที่ค้างคาอยู่ในใจ อาจได้รับคำตอบในตอนที่เราหลับ หากฝึกปฏิบัติเช่นนี้ทุกคืน ตื่นขึ้นมาเราจะไม่รู้สึกเหนื่อยหนักหัว นี่คือการทำกรรมฐานตอนนอน โดยให้จิตอยู่กับลมหายใจเข้าออก หรืออยู่กับคำภาวนา พุทโธก็ได้ เมื่อเรารู้ทันจิต ปัญญาจะเกิดขึ้น และจะเห็นความจริงของจิตใจว่าไม่เที่ยงและเป็นอนัตตา ไม่มีตัวตน ผู้ปฏิบัติควรมีสติอยู่กับลมหายใจด้วยอานาปานสติ เจริญให้มาก ทำให้มาก เพราะการมีสติรู้ลมเข้าออก เป็นการทำลายระบบปฏิจจสมุปบาท และอุปทานจะค่อยๆพังทลายลง เข้าใจธรรมชาติของจิตและความคิด อารมณ์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทีหลัง จิตเป็นผู้รับรู้อารมณ์ แต่อารมณ์ไม่ใช่จิต อารมณ์เป็นสิ่งจรเข้ามาเพียงชั่วขณะหนึ่ง แล้วก็ดับลงไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีผู้เป็นเจ้าของอารมณ์ หากสติปัญญาของเราได้รับการฝึกฝนมาดีแล้ว ย่อมรู้เท่าทันอาการนี้ และแยกออกได้ว่า อารมณ์ไม่ใช่จิต จะเห็นอารมณ์เป็นเพียงสักแต่ว่าเท่านั้น ความคิดเป็นสิ่งทรงพลังอย่างมาก ความสุขและความทุกข์ล้วนอยู่ในวิธีคิดของเรา ความคิดเป็นสิ่งสมมุติ เป็นแค่เพียงสิ่งที่เกิดดับไปเท่านั้น เมื่อใดที่จิตกับความคิดยังไม่ถูกแยกออกจากกัน จิตย่อมเป็นผู้รับกรรมของความคิดเสมอ มารผู้มีฤทธิ์ก็คือความคิดของเราเองนี่แหละ ถ้ายังคิดอยู่ก็จะไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันธรรมได้ การวางความคิดลงได้จึงจะนำมาซึ่งปัจจุบัน การหยุดคิดคือหยุดกู การหยุดกูก็คือหยุดกรรม เมื่อเราไม่ยึดติดกับความคิด ก็คือการตัดภพตัดชาติให้กับตนเอง อัตตาตัวตนเกิดจากความคิด และการออกจากการคิดได้คือวิมุตติ การสร้างบุญบารมีและหนทางสู่ความพ้นทุกข์ ชีวิตเป็นของไม่แน่นอน ความตายเป็นของแน่นอน ฉะนั้นก่อนที่เราจะตายก็ให้พยายามสร้างคุณงามความดีให้กับตนเอง ด้วยการทำทาน รักษาศีล เจริญปัญญา และเจริญภาวนา พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเราทำประโยชน์ให้แก่ตนเองและผู้อื่นด้วยความไม่ประมาท อริยทรัพย์เป็นทรัพย์ที่เบาสบาย สามารถติดตามไปกับจิตใจของเราได้ แตกต่างจากทรัพย์สินภายนอกที่ต้องทิ้งไว้เมื่อตาย เรามาโลกนี้มือเปล่า และก็จากไปมือเปล่า สิ่งที่เราควรสะสมคือทรัพย์ภายใน เช่น บุญวาสนาและบุญบารมี ทางสายเอกสายเดียวสู่พระนิพพานคือ ศีล สมาธิ ปัญญา ศีลทำให้ใจสงบ เป็นความปกติของใจและของมนุษย์ ปัญญาคือการพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อจิตเห็นความจริงในสิ่งนั้นๆ ก็จะปล่อยวาง พระนิพพานไม่ได้อยู่ไกลตัว แต่อยู่ที่การไม่ยึดติด ไม่เอาอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นสุข ทุกข์ ดี ชั่ว มรรค หรือผล เพราะการเอาคือการยึดติด เมื่อไม่ยึดติดแล้วก็ไม่มีอะไร นี่แหละคือพระนิพพานหรือสุญญตา ความอยากนั่นแหละคือตัณหา คือกิเลสที่ขวางกั้นเราจากการบรรลุธรรม ข้อคิดก่อนหลับตา จงอย่าเชื่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่งทันที แม้แต่คำสอนของพระพุทธเจ้า ในหลักกาลามสูตร ก็ทรงแนะนำให้น้อมนำไปปฏิบัติ จนรู้แจ้งเห็นจริงด้วยตนเองก่อนจึงค่อยเชื่อ คนโง่คือผู้ที่ตามความคิดของตนเองไม่ทัน การจับผิดตนเองนั้นมีค่ามากกว่าการจับผิดผู้อื่น ทุกข์จากทางจิตนั้นไม่มีอยู่จริง ที่มันมีอยู่ก็เพราะมีอวิชชาและความไม่รู้ ทำให้ไปหลงยึดติดและสำคัญมั่นหมายว่า ทุกข์นั้นเป็นของตน ความสงบที่แท้จริงไม่ใช่ความสงบเพราะได้ยินเสียงหรือเพราะนั่งหลับตา แต่คือความสงบจากอารมณ์ปรุงแต่งต่างหาก เราโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มีชีวิตและปัญญาพร้อมมูล ควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาตนเอง สุดท้ายนี้ไม่ว่าจะทำ พูดหรือคิดอะไร ก็พึงรักษาจิตให้ดี ทำหน้าที่ให้ถูกต้อง มีสติอย่าให้บกพร่อง แล้วความเศร้าหมองจะหมดไป ขอให้ทุกท่านมีจิตใจที่ผ่อนคลาย หลับสบาย และตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น เบิกบานในธรรม
ยาดมสมุนไพรไทยสว่าง หอมเย็น ชื่นใจ บรรเทาอาการวิงเวียน หน้ามืด ตาลาย เมารถ เมาเรือ เป็นหวัดคัดจมูก คัดสรรสมุนไพร 9 ชนิด พิเศษ ฟรีสายห้อยคอ พกง่าย ใช้สะดวก เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ผู้สูงอายุควรมีห้อยคอติดตัวไว้ ขวดละ 40 บาท ซื้อ 10 ขวด ฟรี 2 ขวด สนใจสั่งซื้อได้ที่ LINE แอด @ลูกซอได้เลยค่ะ